โอ้ ว่าเนื้อโจ๊กเขาคือ มันจะเนียนเนียนเนียนมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เพชรจะพาเพื่อนๆไปตะลุยกินร้านอาหารสไตล์ฮ่องกง 5 ร้านใน 1 วันนะคะ วันนี้จะอยู่ในกรุงเทพเลยเราก็จะ hop ไปทั่วเลยว่าร้านสไตล์ฮ่องกงในกรุงเทพที่เราเลือกมามีร้านไหนบ้าง บอกเลยว่าเด็ดมาก ถ้าเพื่อนๆที่ตามเพจเพชรมาตลอดนะคะ จะเห็นได้ว่าเพชรอะชอบไปฮ่องกงมาก คือเพชรลงรีวิวเกี่ยวกับฮ่องกงไว้เยอะมากเลยชอบไปตะลุยกิน คือไปทีไรก็จะแบบกินที 10 ร้าน 20 ร้าน หรือเพชรเคยไปทำคลิปแบบกินชานมไข่มุกในฮ่องกงอ่ะ 10 กว่าร้านภายใน 3 วันก็ทำมาแล้วนะคะ ได้มาแล้วแมมมี่แพนเค้กรอประมาณ 10 นาที เราสั่งเป็นไส้มันม่วง มาดูกัน ว้าว ช่วงนี้ก็คือโควิด แล้วเราก็ไม่สามารถบินไปไหนได้เลย ก็เลยคิดถึงบรรยากาศสไตล์ฮ่องกง คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตะลุยกินกันค่ะ พร้อมแล้วตามมาเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ Paidonnnn นะคะ เดี๋ยวเดินไปที่ร้านกันทุกคน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9 ตึก B นะคะ ชั้น 2 ถึงแล้วทุกคน ชื่อว่าร้านอย่างฮ่องกงคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน ดูดีมาก เข้ามานั่งในร้านแล้วทุกคน เพชรชอบบรรยากาศในร้านมากเลยอะไม่น่าเชื่อว่าในโรงพยาบาลจะมีคาเฟ่ที่แบบชิคๆบรรยากาศแบบเนี้ยมีมุมถ่ายรูปให้เราด้วยอะคือเจ๋งมากเลย มาดูเมนูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาตอนเช้าก็คือจะอยู่ในเป็น Good Morning Hong Kong Style Breakfast Set นะคะเขาก็จะมีเป็นเซตติ่มซำ เซตอาหารเช้าสไตล์ฮ่องกงแล้วก็โจ๊ก เราก็เลยว่าเราเลือกเป็นเซตติ่มซำกับอันนี้ละกัน 2 อัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกินโจ๊กอีกร้าน ไม่งั้นจะตัดกำลังเกินไป เดี๋ยวรอดูเมนูเลยค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้ที่เพชรดูมานะคะ เขาบอกว่าชานมฮ่องกงที่นี่มันอร่อยมาก เราไม่พลาดอยู่แล้วสั่งมาแน่นอน ได้มาแล้วทุกคนทั้ง2เซตนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นเซตติ่มซำและอันนี้ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าฮ่องกง กินเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ชาเขาหอมมากเลยอะ อันนี้จะเป็นแบบร้อนนะคะ ที่มาคู่กับเซตอาหารเช้า ถ้าไม่เอาเป็นชาก็จะมีเป็นนี่เลย กาแฟโบราณให้ด้วย เราสั่งมาทั้ง2อย่าง ชิมอันนี้กัน เป็นปอเปี๊ยะกุ้งทอด นี่ แป้งเขาดีมากทุกคน ทั้งคำเลยดีไหมอ่ะเนี่ย สรุปคือกินหมดนี่คือร้านแรกนะ ยังเหลืออีก4ร้านวันนี้ แค่นี้ก็จะเริ่มจอดละนี่
เต็มคำเลยใช่ไหม
คือจะบอกว่าไส้แน่นมากทุกคน เราเลยรู้สึกเคี้ยวลำบากนิดนึงนะคะ ถึงนั้นเราจะผ่าเผือกให้ดู เป็นเผือกทอดนะคะ ไส้คือตู้มมาก นี่ แล้วก็นี่ให้ดูฝันโก อุ้ยฝันโกคือแบบ กุ้งเน้นๆเลยอะทุกคน เราก็เริ่มของทอดแต่หัววันเลยนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ cheat day ฝันโก ฝันโกให้ขอจิ้ม อันนี้แบบจิ้มบ๊วย อันนี้ชนะเลิศเลยอะไส้แน่นมากแล้วก็แป้งบางกรอบ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยเตี๋ยวดีมากทุกคน เซตนี้ดีงาม ต่อที่เซตนี้กันต่อดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้จะเป็นเซตอาหารเช้า ก็จะมีไข่ดาว2ฟอง เบคอน กุนเชียง ไส้กรอก แล้วก็แฮมนะคะ และนี่ก็ยังมีขนมปังปิ้งอีก2แผ่นด้วย พร้อมนี่เลย ราดตรงนี้เลย นมข้น จุกๆ คนงั้นเดี๋ยวเราขอจัดการอาหารที่ร้านนี้ ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ไปต่อร้านต่อไป เรากรอบมาก นี่ทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากกินชานมนะ แต่เป็นแบบเย็น เขามีเป็นขวดแบบนี้ให้ด้วย น่ารักมากเลย เข้มข้นมาก คือดี ทุกคนหลังจากกินร้านแรกไปแล้วก็ยังไม่อิ่มกินต่อได้นะคะ ตอนนี้เพชรอยู่ที่เควิลเลจสุขุมวิท 26 เราจะพามากินโจ๊กสไตล์ฮ่องกงกัน เดี๋ยวขึ้นไปชั้น2กันนะคะทุกคน นี้เราขึ้นมาจากลานจอดรถนะคะ แล้วก็จะผ่านร้านที่ชื่อ ยำตำ เดี๋ยวเราตรงไปทางนี้เลย อยู่แถวแถวแว่นท็อปเจริญนะคะ ร้านชื่อว่า Golden Bowl นะคะ ถ้าอยากกินโจ๊กสไตล์ฮ่องกงต้องร้านนี้เลยค่ะ ตามมาเลย ได้มาแล้วทุกคนนี่ดูโจ๊กหมู เนื้อมันเนียนมาก โจ๊กปกติที่เรากินน่ะ มันจะแบบเพชรรู้สึกว่าเนื้อมันไม่ได้เนียนเท่าโจ๊กสไตล์ฮ่องกงเนี่ยทุกคนดูดิว่าเนื้อโจ๊กเขาคือ มันจะเนียนเนียนเนียนมากๆเลยนี่ดู ลูกชิ้น เนื้อมันเนียนมากอะแค่เข้าปากคือบอกเลยว่ากลืนได้เลยไม่ต้องเคี้ยวแล้วอะดีโคตรเดี๋ยวขออนุญาตตัดลูกชิ้นนะคะ คือชิ้นใหญ่มาก ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันคือหมูบะช่อ แต่เขาบอกว่ามันเรียกว่าลูกชิ้นเพราะเขาว่ามีผสมเนื้อกุ้งด้วย ดูเนื้อข้างในอะมันจะเนียนเหมือนลูกชิ้นเลยเห็นไหมมันไม่ได้มีความเหมือนเป็นหมูสับปั้นก้อนอะ มันเนียนละเอียดกว่า มันจะได้ texture ความกรึบๆของหมูนะคะ แล้วก็มีความหอมของกุ้งอะชัดมากขึ้นมาเลยอะดีมากเลยอะไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน จะบอกว่าโจ๊กร้านเนี้ยเขาก็จะมีอีกหลายหน้าให้เราเลือกนะคะ จะเป็นหมูชิ้นไข่เยี่ยวม้า เครื่องในปาท่องโก๋คือมีหมดเลยนี่อีกอย่างหนึ่งที่เพชรอยากจะ present ให้ดูนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดปาท่องโก๋อันนี้ทำมาสดใหม่ร้อนๆเลยนะนี่พลิกให้ดู ตุ้มๆเต็มคำนะก๋วยเตี๋ยวหลอดคือแป้งดูแบบเต็มคำจริงๆอะดูไม่ค่อยอมน้ำมันด้วยนะทุกคนดูทอดมาค่อนข้างแห้งเลยค่ะ กรอบมากทุกคน น่าจะได้ยินเสียงกรอบที่เมื่อกี้เพชรเคี้ยวเนาะ มันดูค่อนข้างหนานะแป้งด้านนอกอะแต่กัดไปแล้วเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกหนาเลยมันนุ่ม ข้างในมันกรอบแล้วตัวซอสอะค่ะ มันมีความแบบถั่วถั่วปนอะมันเป็นรสชาติแบบเราก็ไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้แต่ว่ามันอร่อยอะเข้ากันดีกินแล้วแบบผ่านเลยแต่ว่าเทใจให้โจ๊กมากๆร้านเนี้ยโจ๊กเนียนนุ่มอร่อย อยากกินโจ๊กฮ่องกงต้องร้านนี้ค่ะว้ามาร้านต่อไปทุกคนตอนนี้เปลี่ยนมากินเครื่องดื่มบ้างเราพามาคาเฟ่ที่เป็นแฟรนไชส์ส่งตรงมาจากฮ่องกงร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดมากตอนนี้เราอยู่ที่โครงการเวลาที่หลังสวนนะคะเป็น community mall ที่เปิดใหม่และร้านกาแฟก็มาอยู่ที่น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 ี่หมุนตัวหมุนตามหมุนตามข้างหลังเลยค่ะ The Coffee Academic นะคะร้านนี้บอกเลยว่าเลิศ เข้ามาในร้านแล้วทุกคนบรรยากาศดีมากอะแบบมานั่งอ่านหนังสือทำงานได้เลยมีปลั๊กพร้อมอะแล้วเดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ เราเลือกอากาเว่กับแมนูก้าแล้วก็เลือกที่เป็น Coffee Cornet ก็คือเป็นโคนแล้วก็จะมีใส่กาแฟข้างในร้านนี้ถ้าไปที่ฮ่องกงนะคะจะอยู่ที่ Causeway Bay เพจชอบไปมากคือไปสาขานั้นที่ไรคือคนแน่นทุกที่แล้วบางทีเขาก็จะมีแบบเป็นเมนู special แปลกๆออกมาด้วยร้านคือบอกเลยว่าที่นั่นคือดังมากถ้าไปฮ่องกงก็อย่าลืมนะคะ Causeway Bay แต่ถ้าอยู่ที่ไทยตอนนี้มี3สาขาก็คือจะมีที่เวลาสินธรที่เราอยู่ตอนนี้แล้วก็มีที่เกสรทาวเวอร์แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ได้มาแล้วทุกคนกับเมนูแรกนะคะ Coffee Cornet ก็คือจะเป็นโคนอย่างนี้นะคะเป็นเวเฟอร์ข้างในอ่ะเขาก็จะเคลือบช็อกโกแลตเอาไว้แล้วก็เทกาแฟนมลงไปทำเป็นลาเต้อาร์ตด้วยน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า เข้มแต่นุ่ม ไม่รู้นิยามแบบนี้ได้ไหมกินไปตอนแรกรู้สึกได้ความเข้มของกาแฟเลยแต่ว่าความนุ่มของนมอ่ะก็คือเข้ามาแทรกละมุนดีมากเลยเดี๋ยวเราจะลองกินโคนด้วยนะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นช็อกโกแลตเคลือบบางๆแต่เคลือบค่อนข้างหนาเลยอ่ะก็คือกัดเข้าไปมันจะแบบหนุบๆหนึบๆเลยแล้วก็ตัวกาแฟที่อุ่นๆนะคะเมื่อแช่ไปสักพักตัวช็อกโกแลตอ่ะก็จะมีละลายปนลงมาบ้างอาจจะเรียกว่ามอคค่าไกลๆก็ได้อันนี้คิดเอาเอง <laughs> ที่เขาไม่ ทุกคนเราแอบสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูก็คือจาว่าอันนี้ก็จะเป็นสารให้ความหวานก็คือเป็น palm sugar จากอินโดนีเซียนะคะวิธีดื่มนะเขาให้คนให้เข้ากัน อันนี้เราสั่งแบบเย็นนะคะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบเย็นหรือแบบร้อนคนให้เข้ากันนะคะ ดีอ่ะมันนุ่มแล้วมันก็ body มันก็ไม่ได้หนักอ่ะรู้สึกว่ากินแล้วสดชื่นปลายมากรู้สึกมันมีความมะพร้าวแล้วก็ ใบเตยอ่อนๆอ่ะเข้ามาแล้วก็แบบเราว่าสารให้ความหวานมันหอมมากเลยตัวที่เป็น palm sugar ดีอ่ะอันนี้ คิดถูกที่สั่งเพิ่ม นี่ค่ะมาแล้วอีก2ตัวที่สั่งตัวนี้จะเป็นแมนูก้าเย็นแล้วก็อากาเว่นะคะมาดูแมนูก้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้ำแข็งละลายเขาสารให้ความหวานก็จะเป็นน้ำผึ้งแมนูก้าจากนิวซีแลนด์ น้ำผึ้งเขาจะอยู่ด้านล่าง ลืมบอกว่าก่อนจะกินแก้วต่อไปก็ควรจะดื่มน้ำเปล่าเพื่อล้างปากก่อนนะไม่งั้นรสชาติกาแฟมันก็จะตีกันได้ ได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้งขึ้นมาตอนปลายชัดเจนอะคือสดชื่นต่างกันตัวเนี้ยน้ำผึ้งอะ มันหอมขึ้นมาเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มาแย่งซีนตัวลาเต้ทั้งหมดทีเดียวดีอะและนี่มาสุดท้ายนะคะอากาเว่ เราสั่งเป็นร้อนก็จะเป็นน้ำตาลสารให้ความหวานมาจากเม็กซิโกเป็น Mexican nectar แล้วข้างบนก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะหรือ black pepper แล้วเมื่อกี้เขาก็จะมี burn ไฟฟืดๆด้วย เหมือนนึกว่ากินสเต็กอะพอดมเพราะเป็นกลิ่นพริกไทยดำ ตัวนี้ก็ดีอ่ะ ตัวพริกไทยดำอ่ะ มันไม่ได้ย่างซีนอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันทำให้แบบกลมกล่อมมากขึ้นอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าไม่เข้ากันเลย ตอนแรกเราแอบงงนะว่ากาแฟกับพริกไทยดำจะเข้ากันหรอ แต่พอดื่มแล้วค่ะ ดีงาม ถูกใจมากกาแฟร้านนี้ แล้วก็จะบอกว่านอกจากกาแฟเขาก็ยังมีเมนูอาหารอย่างอื่นด้วย ร้านต่อไปเลยปะ ดีดนิ้วแล้วนะ ปึ้ง ปึ้ง
ไม่ไปอีกที
นิ้วด้านแล้วอะนิ้วถลอกแล้ว ไปร้านต่อไปค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้วันนี้ ตอนนี้นะคะวาร์ปมาอยู่ถนนเจริญกรุงแล้ว ขออนุญาตเปิดหน้ากาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมากินติ่มซำกันบ้าง ติ่มซำร้านนี้เพชรกินมาตั้งแต่สมัยเรียนชอบมาก ราคาถูกคุณภาพดี เคยเป็นเชฟที่โรงแรมมาด้วยเพื่อนๆ ถ้าเป็นแฟนอาหารจีนน่าจะต้องรู้จักร้านนี้อยู่แล้ว ตวงติ่มซำนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ร้าน ร้านนี้ไม่มีที่จอดรถนะคะ เราแนะนำว่าจอดตรงแถวถนนจันทร์ตรงตอกจันทร์น่ะ แล้วก็เดินมาปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนล็อกล้อ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้ากัน ถึงแล้วร้านตวงติ่มซำมาถึงก่อนเขาปิดร้านพอดี ตอนแรกกลัวมาไม่ทันเพราะเขาปิด4 โมงตอนนี้บ่าย 3นะคะ ยังทันเวลาอยู่ อยู่ในร้านแล้วทุกคนมาดูเมนูกันนะคะ มีเป็นรูปภาพด้วย วิธีการสั่งนะคะ ก็นี่เลยใบเมนูแล้วก็ เขียนจำนวนตามที่ต้องการตามเมนูที่เราต้องการนะคะ อยากกินซาลาเปาลาวาอยากให้ทุกคนดูมากเลยมันอร่อยซาลาเปาลาวาครีม ซาลาเปาลาวาที่เนี่ยมีหลายไส้มีทั้งครีมช็อกโกแลตชาเขียวเผือกบาบาบาแต่เพชรว่าไส้ครีมอร่อยที่สุด เคนี่ค่ะ ตวงติ่มซำ by เชฟยิปเชฟกำลังอยู่ข้างหลังเรากำลังห่อ ติ่มซำอยู่นะคะ ที่นี่ติ่มซำเขาทำสดใหม่ทุกวันทั้งวันทำไปเรื่อยๆ เป็นโรงงานอยู่ข้างหลังนะคะ การันตีความอร่อยแน่นอนร้านเล็กแต่คุณภาพคับจอ แอบมาดู เชฟกำลังห่อฮะเก๋านะคะดูไส้เห็นเลยว่ากุ้งแน่นๆ หมูเน้นๆลูกใหญ่มากอะ นี่ อันนี้นะคะเป็นซาลาเปาไส้ครีมลาวา อ๋อยังอายบอกว่ายังไม่ให้แหวกอายบอกว่าขอถ่ายรูปก่อน เราจะ ฉีกไส้ให้ดูนะทุกคน คือร้อน ตอนนี้คือร้อน โอ้โห ไส้ล้นๆแบบเนี้ย20 บาทเท่านั้นนะลูกเนี้ย แป้งนุ่ม ไส้หวานกำลังดี อร่อยมาก มาแล้วทุกคนที่เรารอคอยนะคะ เสี่ยวหลงเปาฮาเก๋า ตีนไก่ แล้วก็เดี๋ยวรอขนมจีบนะคะ เรามารอเสี่ยวหลงเปาเลยดีกว่า นี่เสี่ยวหลงเปา จิ้มในน้ำจิ้มนะคะ บางทีเขาก็จะมีใส่ขิงฝานมาด้วย แช่ไปแป๊บนึงให้มันเย็นลงนะคะ มันจะได้คลายความร้อนออกมาไม่งั้นเดี๋ยวปากพอง ซุปหวานมากเลยอะอร่อย ข้างในไส้หมูเต็มๆ แป้งหนาไปนิดนึงแต่ว่าเราว่าไส้เขาอร่อยเลยค่ะ มาต่อด้วยฮะเก๋า แป้งบางมาก คือแค่จับแป้งก็จะหลุดอยู่แล้วอะแล้วไส้เมื่อกี้จากที่เราไปดูเขาปั้นอะ มันแบบ เต็มๆจริงๆ ขอจิ้มก่อน กุ้งมันเด้งกรุบๆมากอะทุกคน อร่อย เรามาดูตีนไก่กันนะคะ ตีนไก่ มีความเค็มเบาๆ แล้วก็มีรสพริกไทยดำนะ ดูดง่ายมาก มาแล้วขนมจีบกุ้ง เขาเหมือนจะใส่เห็ดหอมมาด้วยนะทุกคน แล้วก็ผสมหมู ชิ้นใหญ่มากอ่ะ ดูดิว่ากุ้งเป็นกุ้งเลยนะ เห็นว่าเป็นกุ้งโผล่ขึ้นมาเลย ไส้ทะลักแผ่นเกี๊ยวอ่ะ ร้อน อร่อย ไส้แน่น หมูเยอะ กุ้งเยอะ แป้งบาง ทุกคน คุ้มค่ามาก อร่อยเหมือนเดิม เดี๋ยวเพชรสรุปราคาให้ฟังว่ามันถูกแค่ไหนนะทุกคน ฮะเก๋า 55 บาท จีบกุ้ง 45 บาท ซาลาเปาไส้ครีมลาวา 20 บาท แล้วก็เสี่ยวหลงเปา 45 บาท คือ หมดนี่ยังไม่ถึง 200 อ่ะ ถูกมากเลย แล้วก็น้ำชาแก้วละ 10 บาทเท่านั้น ก็ ถูกกว่าฮ่องกงอีกอะทุกคน แล้วก็คุณภาพแบบเนี้ย แนะนำเลย ดีจริงๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังเหลืออีกหนึ่งร้าน และแล้วเราก็มาถึงร้านสุดท้ายกันนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่แถวถนนจันทร์นะไม่ไกลจากร้านตวงติ่มซำเดินไม่ถึง 5 นาที เข้ามาตรงตอกจันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะ วันที่เรามาถ่าย เขาบอกเพิ่งเปิดมาแค่ 5 วันเท่านั้น คือแบบ brand new มาก ชื่อร้านตั้งใจย่างค่ะ ร้านเนี้ยเพชรเจอมาจากใน IG ว่ามีรูปข้าวหมูแดงไข่ดาว น่ากินมากทำให้เพชรนึกถึงร้านชอบชอบกับฟาวเวอร์ดำที่เพชรเคยกินที่ฮ่องกงเลยอะแบบมันใช่ก็เลยวันนี้ขอมาลองจ้าเป็นร้านปิดท้ายมื้อเย็นวันนี้นะคะ ทุกคนเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้ว บรรยากาศแบบนี้มันทำให้เพชรคิดถึงหนึ่งร้านที่ฮ่องกงเป็นร้านโปรดของเพชรชื่อว่าลีโลเมยถ้าใครคิดไม่ออกมันก็คือในเรื่องเลือดข้นคนจางอะฉากที่กิมคีสอะไปนั่งรอลูกชายชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะนั่นแหละมันจะมีฉากที่กิมคีสไปนั่งอยู่ที่ร้านเนี่ยลีโลเมยบรรยากาศมันคล้ายๆแบบเนี้ยเลยมันใช่ มาดูเมนูอาหารกันทุกคน เราตามมาเพราะสิ่งนี้เลย เป็นข้าวหมูแดงย่างถ่านแบบพิเศษและไข่ดาว นี่แล้วก็อันนี้เราแอบเห็นหมี่คั่วกระทะราดซอสเห็ดกุ้งและหมูแดง อันนี้ก็ดูดี อันนี้เป็นหมูแดง แล้วเขาก็จะมีส่วนต่างๆของหมูที่นำมาย่างถ่านนะคะ มีสเต็กเนื้อย่างถ่านแบบพิเศษด้วย ซี่โครงหมูน้ำผึ้งย่างถ่าน อ่านไปอ่านมาหิวแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวสั่งเมนูเลยดีกว่า เดี๋ยวแนะนำเมนูที่สั่งมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีหมูแดงย่างถ่านที่เราสั่งเป็นจานแยก อันนี้เป็นบะหมี่คั่วกระทะซอสปูหมูแดง อันนี้จะคล้ายๆโกยซีหมี่ แล้วก็ข้าวหมูแดงย่างถ่านพิเศษไข่ดาวนะคะ อันนี้เป็นอันที่แบบรอคอยมาก แล้วก็เกี๊ยวน้ำ เป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำค่ะ ใส่กุ้ยช่ายขาวแล้วก็โรยพริกไทยมาด้วย ชิมหมูแดงกันก่อนดีกว่า หมูแดงดูชิ้นหนาแบบดูดีอะทุกคน คือเขาหั่นมาหนานะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเลยอะแล้วมันก็มีความจุยซี่ มีมันแทรก มีความหอมของเตาถ่านด้วยอะดีมากเลยทุกคน มาต่อที่เมนูนี้ เดี๋ยวเรากลัวอืดเป็นหมี่คั่วกระทะ อุ้ยมันเป็นเส้นหมี่ เราชอบหมี่แบบนี้มากเลย เขาน่าจะเอาเหมือนไป
เส้นบะหมี่
เส้นบะหมี่ เป็นบะหมี่ อันนี้น่าจะมีเอาไปทอดก่อนนะ มีรอยไหม้จากกระทะด้วย มันมีความหอมกระทะเบาๆอ่ะ น้ำซอสมันจะเหนียวเหนียวหวานหวานๆ มีอันนี้นะคะ เป็นเครื่อง มีหมูแดง มีกุ้งเห็ดหอม แล้วก็มีเนื้อปูนิดหน่อย อร่อยอ่ะ ตอนแรกอยากจะแบ่งเพื่อนๆนะ แต่เราว่ากินได้อะ ดูไปละกัน เกี๊ยวคือตัวใหญ่มากอ่ะ อร่อยอ่ะ คือแผ่นเกี๊ยวมันนุ่มมากแล้ว ตัวกุ้งอ่ะ มันกรุบมากแล้วแบบมันนุ่ม มันกรอบ มันดีอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบเนื้อแข็งๆเลยข้างใน ทานง่ายมากอ่ะ อันเนี้ยรู้สึกว่าสั่งมากินคู่กับข้าวหมูแดงแบบเชงๆอ่ะ ดีโคตรดีมาก นี่สุดท้าย นี่เดี๋ยวหมูแดง ไข่ แล้วก็ข้าวนะคะ ความรัก คำนี้คือความรัก หมูแดงคือนุ่มมากอ่ะ ไม่มีความเหนียวเลย แล้วพอกินกับไข่ดาวอ่ะ เป็น combination ที่ดีมากอ่ะ คือของโปรดเราอยู่แล้ว แล้วก็ข้าวที่หุงสวยเป็นเม็ดอ่ะ perfect เลยอ่ะ หรือถ้าใครอยากจะได้น้ำราดเนี่ย แล้วว่าน้ำราดอันเนี้ยก็ดีมากเหมือนกันอ่ะ คือมันเข้ากันหมดเลยร้านเนี้ย รู้สึกรสชาติอาหารแบบกินแล้วแบบรู้สึกสบายๆ มันไม่ได้แน่น ไม่ได้แบบรสจัดเกินไป คือกินได้เรื่อยๆ แล้วคุณภาพของแบบดีมากอ่ะทุกคน ประทับใจ เดี๋ยวเหลือของทอดอีกหนึ่งอย่าง มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นปอเปี๊ยะปูทรัฟเฟิล จิ้ม โอ้ ข้างในน่าจะเป็นนุ่มๆนะคะ ลองแบบไม่จิ้มดูก่อนนะ แป้งบางๆดีเพชรชอบไส้ตุ้มๆแบบเนี้ยแป้งบางๆอ่ะแบบโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวจิ้มซอสก่อน
ดีเลยครับไม่หนำซ้ำ
นี่
จำไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
ดีปอเปี๊ยะปูก็ดีอ่ะทุกคน วันนี้ประทับใจมาก เดี๋ยวขอตัวไปจัดการทั้งหมดก่อนนะ เมื่อกี้แอบสั่งเกี๊ยวกุ้งเปิ้ลไปอีกจานด้วย คือวันนี้เทใจให้เกี๊ยวเลยอ่ะ ก็เกี๊ยวกุ้งเป็น a must สำหรับร้านนี้เลยนะคะ นอกจากหมูแดงย่างถ่าน จบไปแล้ววันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับ Bangkok Hopping Monday นะคะ พากินร้านอาหารสไตล์ฮ่องกง มาสรุปกันดีกว่า ร้านแรกนะคะ ก็จะคืออย่างฮ่องกงติ่มซำเป็นอาหารเช้าชิคๆอยู่ในโรงพยาบาลพระราม 9 ร้านที่ 2 จะเป็นโจ๊กสไตล์ฮ่องกง ชื่อ Golden Bowl นะคะ ร้านที่ 3 กาแฟเป็นแฟรนไชส์ส่งตรงมาจากฮ่องกงเลย Coffee Academic ร้านที่ 4 เป็นติ่มซำสไตล์ฮ่องกงแท้ๆราคาย่อมเยาตวงติ่มซำและร้านสุดท้ายนะคะข้าวหมูแดงย่างถ่านร้านตั้งใจย่าง อิ่มมากทุกคนตะลุยทั้งวันจริงๆอ่ะก็ตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะว่าจะติดเรื่องโควิดเนอะฮ่องกงแต่ว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ใครคิดถึงบรรยากาศที่ฮ่องกงรสชาติอาหารต้นตำรับแท้ๆก็อย่าลืมบินไปนะคะเพชรคนนึงเนี่ยไปแน่นอน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อิ่มมากๆ ใครไปตามรอยร้านไหน หรือว่ามีพิกัดเด็ดๆอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Paidonnnn ด้วยนะคะ อย่าลืม TikTok ด้วยนะ ตอนนี้จะ200,000แล้ว ไปก่อนค่ะวันนี้ ไปจ้า ได้เวลานอนอิ่มมาก